มหาสมุทรทั่วโลกมีความลึกเฉลี่ย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ฟุต และความลึกสูงสุด เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ เมตร สองหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ ฟุต มหาสมุทรอินเดียทั้งหมดอยู่ในซีกโลกตะวันออกศูนย์กลางของซีกโลกตะวันออกคือเส้นเมริเดียนที่ เก้าสิบ ตะวันออกตัดผ่านสันเขาไนตี้อีสภายในน่านน้ำเหล่านี้มีเกาะจำนวนหนึ่งซึ่งรวมถึงเกาะที่อยู่ภายใต้การควบคุมของประเทศโดยรอบและรัฐเกาะและดินแดนอิสระในบรรดาเกาะนอกชายฝั่งมีกลุ่มเกาะกว้างสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่รอบมาดากัสการ์และอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางใต้ของอินเดียนอกจากนี้ยังมีเกาะอื่นๆในมหาสมุทรอีกจำนวนหนึ่งกระจายอยู่ในที่อื่นๆลุ่มน้ำมหาสมุทรอินเดียครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนตารางกิโลเมตร แปดล้านหนึ่งแสน ตารางไมล์ซึ่งแทบจะเหมือนกับลุ่มน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก และครึ่งหนึ่งของลุ่มน้ำมหาสมุทรแอตแลนติกหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวมหาสมุทรเทียบกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมหาสมุทรแปซิฟิก ลุ่มน้ำมหาสมุทรอินเดียแบ่งออกเป็นลุ่มน้ำแต่ละแห่งประมาณ แปดร้อย ลุ่มน้ำ